มาครับพี่น้องครับเรียบร้อยแล้วครับผม อื้อนี่พี่น้องครับเบิ้งเบิ้ง ก้อยคั่วเสือครับก้อยคั่วเสือ มาเด้อครับมาเด้อ นี่ครับได้มันแข็งๆพอดีพอดีเลยครับพี่น้อง นี่ครับโอ้ยดูนะ อืม อืม ใส่ใบสะระแหน่ โอ้โหพี่น้องเลยแซ่บครับ เดี๋ยวหามันแข็งให้เบิ่งนี่ครับ เนี่ยอันนี้อันนี้คือมันแข็งครับนี่ มันแข็งมันเลยจะเป็นสีเลยแกนๆแบบนี้เลยครับ โอ้ย จำน้ำน้ำ อือหือ มันแข็งจะเคี่ยวง่ายกว่าหมู มันจะกึดกึดกึดครับ โอ้ยกัน แซ่บครับ ใส่กับผักกาดหินผักกาดซอยบ้านเฮานะ อ่าครับทุกคน ถึงหนังครับผม เยี่ยมครับผม